มีผู้เล่นใหม่จำนวน ยี่สิบแปด จำกัดรหัสการแบ่งปันของคุณเมื่อวานให้พวกเขาเข้าสู่ระบบวันนี้คุณจะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย coin เห็นป่ะคนดูวันนี้ผมจะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย coin เลยนะครับแล้วก็แลก ที เอ็ม สำเร็จกรุณาเข้าสู่ระบบแลกเพื่อตรวจสอบรหัสของคุณตอนนี้นะครับก็คือผมได้ทำการแลกบัตร ที เอ็ม นะครับสำเร็จแล้ววันนี้ผมจะทำการแจก True Money Wallet นะครับหรือว่าแจกอังเปาด้วยนะครับคนดูหลังจากที่ผมแลกบัตร True Money ไปนะครับผมจะเอาจำนวนที่ผมแลกเนี้ยมาแจกคนดูบัตร True Money Wallet ใครที่อยากได้อังเปาหรือว่า True Money Wallet ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคนดูกดไลค์ให้มันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไลค์นะครับผมจะมาทำการแจกอังเปาห้าสิบบาทจำนวนสิบคนโดยการสุ่มนะครับโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Happy Dummy นะครับก็คือผมได้ทำการแลกบัตร True ไปแล้วนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้ววันนี้ผมจะทำการเติมบัตร True Money นะครับเข้า True Wallet ให้ดูนะครับว่ามันยังเติมได้นะครับว่ามันยังจ่ายจริงนะครับก่อนอื่นนะครับคัดลอกรหัสสิบสี่หลักตรงนี้แล้วเราก็เข้าแอป True Money Wallet ได้เลยครับหลังจากที่เราเข้าแอป True Money Wallet แล้วนะครับเราก็ทำการกดเติมเงินเข้าบัญชีนะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเติมเงินด้วยบัตร True Money นะครับแล้วก็กดวางรหัสที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับเงินก็จะเข้าเลยนะครับจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับมันจะหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดูบัตร หนึ่งพัน เราจะได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นดูนะครับประวัติหรือว่ารายการนะครับมันก็จะเข้านะครับจำนวนที่ผมเติมนะครับแล้วก็พวกนี้คือผม ได้มาจากเกม Happy Dummy ล้วนๆเลยนะครับคนดูโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากหา coin นะครับหรือว่าวิธีการหา coin ง่ายๆนะครับวิธีการหา coin วิธีแรกนะครับก็คือจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับคนดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะครับให้คนดู ทำตามผมเลยนะครับเข้ามาในหน้าแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าเชิญหรือว่า free coin ตรงนี้นะครับเพื่อใส่รหัสโค้ดเพื่อรับ coin จำนวน หนึ่งพัน coin นะครับแล้วพอเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าผูกนะครับแล้วมันจะเด้งมาอยู่ในหน้านี้อีกนะครับคนดูก็ให้ใส่รหัสโค้ดโค้ดนี้เลยนะครับคนดูเพื่อรับ coin นะครับรหัสโค้ดก็คือ เจ เอช อาร์ ซี ห้าเจ็ดสอง นะครับใส่ครั้งแรกนะครับรับสามร้อย coin นะครับแล้ว login เล่นอีกสิบมือวันถัดไปนะครับเราจะได้อีกเจ็ดร้อย coin รวมกันก็จะเป็น หนึ่งพัน coin หนึ่งพัน coin ก็เท่ากับสิบบาทครับคนดูเพราะว่า coin เราจะเอาไปแลกเป็นเงินสดหรือว่าบัตร True Money นะครับ หนึ่งหมื่น coin เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งแสน coin เท่ากับ หนึ่งพัน บาทโอเคครับสำหรับวิธีการหา coin วิธีแรกนะครับก็จะเป็นการเชิญนะครับหรือว่าใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับก็สามารถกดลิงก์ตรงปักหมุดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ตรงปักหมุดนะครับคนดูโอเคครับคนดูและวิธีการหา coin นะครับหรือว่าทำภารกิจเพื่อรับ coin อันที่สองนะครับก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับศูนย์ภารกิจนะครับจะมีรายวันและรายสัปดาห์ให้ทำนะครับ อันนี้คือมีรูป coin เราก็สามารถทำภารกิจภารกิจสำเร็จเราก็จะได้รับ coin ไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับคนดูโอเคครับคนดูและกิจกรรมเดือนมิถุนายนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับคนดูนี่ไงนะครับเห็นปะ ระยะเวลากิจกรรมมันจะมีบอกนะครับคนดูใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นมาดูรายละเอียดการเล่นได้นะครับคนดูเห็นปะ การเล่นเยอะแยะมากมายนะครับวิธีการแจกของเกมนี้แจกง่ายและเล่นแล้วจ่ายจริงด้วยนะครับคุณดูและก็การจัดอันดับนะครับก็ยังจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นจำนวนการเติมเงินนะครับวิธีการเติมเงินเราเติมเงินเราติด top หนึ่งนะครับเราก็จะได้การตอบแทนเป็นบัตร True Money นะครับก็จำนวน ห้าพัน บาทนะครับอันดับหนึ่งนะอันดับสองจะได้ สามพัน บาทอันดับสามจะได้ สองพัน บาทอันดับสี่จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหขนาดอันดับแบบ หกยังได้เยอะอ่ะคนดูดูดินะครับแล้วถัดมานะครับก็จะเป็นกำไรไก่ชนนะครับก็คือเราจะเล่นไก่ชนนะครับเพราะว่ามันจะมีให้เล่นนะครับแล้วมันจะสะสมคะแนนนะครับอันดับหนึ่งของไก่ชนเนี่ยจะได้รับสามร้อย ที เอ็ม นะครับก็คือสามร้อยบาทนั่นแหละครับคุณดูอันดับสองร้อยห้าสิบอันดับสาม ห้าสิบ ที เอ็ม นะครับและมีถึงอันดับห้าร้อยเลยนะครับคุณดูกำไรไก่ชนเนี่ย และถัดมาก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนก็คือผมแนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับคุณดูอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับสามร้อย ที เอ็ม อันดับสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ที เอ็ม อันดับสามจะได้เป็น coin ครับจะได้ แปดพัน coin นะครับอันนี้คือผมอยู่อันดับเก้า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 นะครับคนดูแต่ละอันอันน่ะผมจะไม่ได้เล่นพวกกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่าผม แนะนำไม่เก่งครับและถัดมานะครับก็จะเป็นน้ำเต้าปูปลานะครับคนดูน้ำเต้าปูปลานี่ก็คือเล่นในน้ำเต้าปูปลาแล้วมันก็จะสะสมให้อันดับหนึ่งจะได้รับสามร้อย ที เอ็ม และทุกๆอันดับจะได้รางวัลตอบแทนหมดครับคนดูเห็นปะใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับและบอกไว้เลยนะครับคนดูใครที่ อยากได้อังเปานะครับในคลิปนี้ผมแจกนะครับก็คือกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคนดูโอเคใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ